เคล็ดลับในการทาเซรั่มให้ได้ผลเร็ว แอนจะมาบอกเคล็ดลับในการใช้ เอเฮงเคเซรั่มยังไงให้ได้ผลเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะ เอเฮงเคเซรั่มกำลังเดินทางไปหาเพื่อนๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะคะ ใจเย็นๆรอนิดนึง น้องกำลังเดินทางไปค่ะ และบางท่านก็ได้ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ ถึงกับต้องแชทกลับมาหาแอนบอกว่า เฮ้ย แอนทำไมเซรั่มของคุณดีจังเลย เนื้อเซรั่มนิ่มมาก แอนบอกเลยว่า ไม่ใช่เนื้อเซรั่มดีอย่างเดียว แต่สรรพคุณของเขาคือดีมากๆ ตอบโจทย์ในเรื่องปัญหาผิวหน้าได้จริงๆนะคะ คือบำรุงผิวหน้า ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการ ผลัดเซลล์ผิวเก่าค่ะ เพราะว่าตัวน้ำผึ้งก็จะมีเอนไซม์จากธรรมชาติค่ะ ก็จะมีช่วยให้เราผลัดเซลล์ได้ที่แบบได้หลุดเร็วอย่างนี้เนาะ ใช่ แล้ววันนี้นะคะ การใช้เซรั่มในครั้งแรก บางท่านนะคะไม่ได้บำรุงหน้า ไม่เคยขัดหน้า ไม่เคยใช้เซรั่มเลยจริงๆนะคะ เพื่อจะให้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แอนอยากแนะนำว่า ก่อนที่เราจะใช้เซรั่มใช้ครีมนะคะ เราควรจะเตรียมผิวเพื่อให้เซรั่มหรือครีมอะซึมได้ลงได้ลึกที่สุดนะคะ แนะนำว่าการขัดหน้าที่แอนสอนไปคลิปที่แล้วนะคะ ให้เราขัดในช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนนะคะ ไม่แนะนำให้ขัดในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันนะคะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆ อาจจะขัดได้ แต่ว่าไม่แนะนำก็คือหลังขัดแล้วควรจะใช้กันแดดเยอะๆเนาะ ห้ามออกแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผิวหน้าเราอาจจะไวต่อแสง ในขั้นตอนการใช้เซรั่มในตอนเย็นก่อนเนาะคะอ่าหลังจากที่เราขัดหน้าเรียบร้อย เตรียมผิวเพื่อที่จะรับเซรั่มและครีมแล้วนะคะ เราก็ใช้เซรั่ม เอเฮงเคเซรั่มนะคะ ทาลงไปได้เลยนะคะที่ใบหน้าที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เกลี่ยเซรั่มให้ทั่ว แล้วก็พอเซรั่มซึมปุ๊บ เราก็ตามด้วยครีมขมิ้นนะคะ เอเฮงเคครีมนะคะ เป็น night cream นะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำและต้องการให้หน้า bright ในค่ำคืนนะคะ คือการใช้ในตอนกลางคืนเพื่อการบำรุงผิวหน้านะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลากลางคืนค่ะ ในร่างกายของเราจะมีการซ่อมเซลล์ส่วนที่สึกหรอไปนะคะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าค่ะ เราควรจะมีสารสกัดวิตามินที่ตอบโจทย์ที่เหมาะกับปัญหาผิวของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้คือดีมากๆเลยนะคะ เราก็ ตัวนี้นะคะจะมี ขมิ้นซึ่งสรรพคุณเขาดีอยู่แล้วเนาะจะทำให้ผิวขาวใสนะคะแล้วก็จะมีตัวอาบูตินค่ะจะเป็นสารสกัดจากเบอร์รี่หลายชนิดนะคะช่วยลดเรื่องรอยแผลเป็นรอยดำจากสิวนะคะฝ้ากระจุดด่างดำนะคะและที่สำคัญยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินซึ่งเป็นสาเหตุของการเป็นฝ้านะคะตัวนี้จะดีมากๆใช่เราก็ทาตามเซรั่มนะคะหลังจากที่เราใช้เซรั่มเสร็จเราก็ทาตรงนี้ตามเนาะจากนั้นเราก็นอนพักผ่อนตื่นขึ้นมาเราก็จะมีผิวที่ผ่อง จริงๆอยากให้ทุกคนได้แบบได้เห็นแบบเอออารมณ์นั้นน่ะมันรู้สึกแบบเออเลิศมากทุกคนคือถ้าใครได้ลองแล้วคือไม่ต้องให้แอนพูดเยอะอะทุกคนจะมาตอบแทนแอนเลยว่าเออเฮ้ยแอนมันมันโอเคจริงว่ะแกอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะเรามาสอนในตอนเช้ากันขั้นตอนการดูแลผิวในตอนเช้านะคะตอนเช้าเราก็อาบน้ำล้างหน้าปกตินะคะจากนั้นเราก็ ทาเซรั่ม เอเฮงเคเซรั่มลงไปก่อนเลยนะคะทุกครั้งที่เราทาครีมนะคะให้เราใช้เซรั่มลงก่อนเนาะจากนั้นค่ะในตอนเช้าอ่าเราจะใช้ตัวนี้ ครีมน้ำนมข้าวนะคะตัวนี้เอเฮงเคครีมน้ำนมข้าวนะคะตัวนี้จะบอกได้เลยว่าดีมากๆเพราะตัวนี้จะเป็น double bright จะมีสารสกัดที่ทำให้ผิวขาวทุกสูตรอยู่ในตัวนี้หมดเลยจะบอกได้เลยว่าตัวนี้คือตัวแม่ แห่งผิวขาว ใช่และที่สำคัญนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะตัวนี้ครีมน้ำนมข้าวสามารถช่วยคุณได้นะคะมันจะทำให้การอักเสบลดน้อยลงนะคะยิ่งใช้คู่กับเซรั่ม ครีมน้ำนมข้าวตัวนี้คู่นี้คือในเรื่องสิวจบปัญหาใช่ค่ะคือดีมากๆเนาะสำหรับวัยรุ่นนะคะแอนแนะนำตัวนี้ตัวนี้จะทำให้อ่ารอยแผลเป็นจากสิวหายได้เร็วขึ้นสมานได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีการแพ้แพ้แพ้ครีมต่างๆเป็นผิวติดสารเนี่ยค่ะตัวนี้จะตอบโจทย์คุณได้เลยเนาะคือตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวแม่ คือ มันเลิศอะอยากให้ทุกคนได้ลองเนาะคือถ้าเพื่อนๆได้ลองแล้วอะเพื่อนๆจะมาพูดแทนแอนได้เลยว่าเฮ้ย พี่แอนมันโอเคจริงๆนะอะไรอย่างนี้อืมอยากให้ลองอ่ะ พอเราทา เซรั่มเสร็จเราก็ตามด้วย ครีมน้ำนมข้าวนะคะจากนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าสิ่งที่ไม่ควรพลาดและควรจะทาทุกวันคืออันแนะนำว่าให้ทาครีมกันแดดนะคะครีมกันแดดจะช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดนะคะซึ่งรังสี ยู วี ค่ะเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดเราจะเลือกใช้ยังไง ครีมกันแดดนะคะ เราต้องเลือกใช้ตัวที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ พี เอ สามบวกนะคะ พี เอ บวกบวกบวก เราถึงจะสามารถป้องกันแสงแดดที่มันจะมาทำให้ผิวหน้าเราเสียได้นะคะ แล้วก็ เสร็จเราต้องถ้าจะออกแดดนะคะ เราควรจะมีหมวกมีร่มเพื่อป้องกันแสงแดดและที่สำคัญต้องปิดแมสทุกครั้งนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องสุขภาพด้วย ด้วยรักและห่วงใยจากเอเฮงนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ เอเฮงเคเซรั่มหรือ อ่าที่ Facebook ส่วนตัวแอนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย